สวัสดีครับ วันนี้พาลิก้ามาเดินที่สวนลุมพินีครับ สาเหตุมาเดินวันนี้เพราะลิก้าได้รองเท้าใหม่ครับ สีสันสวยงามมากครับ เป็นรองเท้าที่เรียกว่าทำมาจาก ผ้าที่เหมือนเป็นผ้านวมครับ ลักษณะมันจะนิ่มมากนะครับ ของยี่ห้อเสือก็คือพูม่านะครับเมื่อวานไปเห็นว่าเขามีอุ๊ยลูกหัวกระแทก เมื่อวานไปเห็นเขามีเซลล์นะครับ ก็ราคาเต็มเท่าไหร่นะครับ น่าจะ1,000 กว่าบาทนะครับ แล้วเขาก็ ลดราคาเหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับ500 บาทครับ500 บาท คือ พี่ๆที่ติดตามนะครับ ก็ทราบอยู่แล้วว่าลิก้าเนี่ยมีรองเท้าหลายคู่มากๆนะครับ แต่ว่าคู่นี้เนี่ยจุดเด่นของคู่นี้นะครับ ก็คือเบา แล้วก็ ใส่ง่ายครับ คือเนื่องจากว่าที่เห็นในคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นรองเท้าที่เหมือนกับว่าเหมือนรองเท้าผู้ใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะเอารองเท้า คู่เดิมๆมาให้ดูนะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่เดิมเนี่ยลักษณะมันจะเป็นเหมือนกับแบบว่า เป็นหนังเอ้ยเหมือนเป็นยางแข็งๆครับ แต่คู่นี้เนี่ยจะเป็นคู่ที่เบากว่าครับ เลยทำให้เขาเนี่ยเดินง่ายกว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะให้ลูกฝึกเดินนะครับ หัดเดินนะครับ ก็ลองเลือกรองเท้าที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นฟูกเหมือนเป็นผ้านวมเหมือนเป็นผ้านิ่มๆครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ แล้วจะทำให้เขาเนี่ย เดินได้ง่าย ใส่ง่าย ถอดง่ายนะครับ แล้วก็คล่องตัวกว่าครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรองเท้าเก่าๆมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นรองเท้าคู่เดิมของเขานะครับ จริงๆเขามีอีกคู่หนึ่งของ Adidas นะครับ อันนี้เป็นของ Nike ก็ลักษณะของรองเท้าเหมือนเขาดีไซน์เหมือนรองเท้าผู้ใหญ่เลยครับ ลักษณะจะเป็นผ้าคล้ายๆเดียวกัน การจัดเย็บเหมือนกันมากๆ การตัดเย็บคือมีหูมีที่รัดนะครับ แล้วก็ การสวมใส่ก็จะมีตัวรองส้นนะครับ ด้านหลัง เนื้อผ้าจะคล้ายๆกับผู้ใหญ่เลยครับ เพราะว่าเพื่อจะทำให้ได้ทรงของรองเท้า พูดง่ายๆก็คือลักษณะจะเหมือนกับรองเท้าผู้ใหญ่ที่เป็นรองเท้า running ทั่วไปเลยนะครับ เพราะว่ามีน้ำหนักเบาด้วย ดีไซน์ก็สวยมากๆนะครับ ของยี่ห้อ Nike ยี่ห้อ Nike ก็ผลิตรองเท้าเด็กมาเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยอาจจะหาเหมือนกับ แบบไม่เหมือนกับยี่ห้อ Puma เมื่อสักครู่นี้ ข้อด้อยของมันก็คือว่าความแข็งของรองเท้าครับ จะทำให้เขาเนี่ยเดินยาก แล้วก็ใส่ยากนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยยืดหยุ่นครับ เวลาเท้าเขาใส่เข้าไปครับ ตรงเนี้ยมันจะแบบมันจะแข็งมากๆ มันเหมือนกับว่าสำหรับเด็กที่เดินได้แล้ว ไม่ใช่เด็กฝึกเดิน เดินได้แล้ว แล้วก็มีขนาดไซส์ที่สามารถใส่ได้ในไซส์เท่านี้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะของ รองเท้า ที่ไม่ใช่รองเท้าฝึกเดิน เป็นรองเท้าที่สำหรับเด็กที่เดินเป็นแล้วครับ ถ้ารองเท้าฝึกเดิน ผมมองว่ายี่ห้อ Puma น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ Adidas ครับ ก่อนที่จะไปดูรองเท้า Adidas นะครับ อยากให้เห็นเปรียบเทียบนะครับ ลักษณะจะมีความแตกต่างกัน ลักษณะของรองเท้า ที่เป็น รองเท้านิ่ม <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นรองเท้าใน <laughs> ลักษณะชื่อทางเทคนิคว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะนิ่มมาก มันเหมือนมันเป็นฟูก เป็นโฟมที่แบบยืดได้ ยืดหยุ่นได้ง่ายมากๆนะครับ ก็จะทำให้ลูกเนี่ยสามารถสวมใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ เดินได้อย่างคล่องตัวกว่า ถ้าเป็นรองเท้าอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ Nike ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ยี่ห้อ Adidas ครับ ครับ นี่เป็นรองเท้ายี่ห้อ Adidas ครับ ของลิก้าครับ สังเกตดูนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนแข็งมากๆครับ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นคอลเลกชันของ Star Wars หรือเปล่านะครับ เหมือนรองเท้ารอดอมากๆ ก็เป็นหนึ่งรองเท้าที่เรียกว่าถ้าเป็นแบบนี้ลูกต้องเดินได้แล้วครับ แต่ถ้าฝึกเดินผมแนะนำให้เป็นแบบพูม่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับการซื้อรองเท้า ผมเชื่อว่าในตลาดการซื้อรองเท้าให้กับลูกเนี่ย เราสามารถ เรียกว่าหาได้หลายรูปแบบมากๆบางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะมองว่าแบบนี้ดีไซน์เหมาะกับลูกเหมาะกับเรียกว่าวัยหรือเพศแต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ฝึกเดินครับทุกอย่างมันจะต้องแบบว่าเหมือนเอื้ออำนวยต่อการฝึกเดินมันจะต้องนิ่มมันจะต้องไม่แข็งเวลาสวมใส่เวลาใส่เข้าหรือถอดออกนะครับจะต้องคล่องตัวครับก็เป็นเรียกว่าเป็นบทเรียนของผมแล้วกันนะครับเพราะว่า จากที่เราไม่รู้เราก็ซื้อรองเท้าให้ลูกเนี่ยคู่หนึ่งก็บางทีถ้าไม่ได้ลดราคาก็หลักเกือบพันเหมือนกันนะครับ บางคู่ก็พันกว่าบาทด้วยซ้ำเราคิดว่าราคาแพงน่าจะดีแต่จริงๆแล้วเราต้องเลือกในลักษณะที่เป็นรองเท้าที่นิ่มครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามครับสวัสดีครับ
เอาไหมลูกเอาไหม